มาดูโรงเพาะถั่วงอกนะคะ แบบง่ายนะคะ ก็อันนี้ก็จะลงทุนไม่เยอะนะคะ เห็นไหมคะ ก็หนึ่งถังนะคะ ปกติเราใช้ถังดำใช่ไหมคะ อันนี้ก็ใช้เป็นกะละมังค่ะ กะละมังสองใบนะคะ ปิดเข้าหากันนะคะ แล้วก็ใบล่างเราก็เจาะรูนะคะ เพื่อให้น้ำระบายนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะจ๊ะ ถั่วงอกก็จะงอกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นหัวสปริงเกอร์นะคะ หัวสปริงเกอร์ นี่ค่ะ ก็มาดูนะคะ ปั๊มน้ำนะคะ ก็จะเป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราจะต่อท่อออกเป็นสองเมนนะคะ ก็คือเราจะใช้โซลีนอยด์วาล์วนะคะ ในการควบคุมสาเหตุที่เราใช้โซลีนอยด์วาล์วควบคุมนะคะ เพราะว่า timer นะคะเอาไม่ใช่ค่ะ สปริงเกอร์ของเรานะคะ มันใช้น้ำเยอะ แล้วทีนี้ปั๊มมันไม่แรงนะคะ เราก็เลยแบ่งโซลีนอยด์นะคะ เป็นสี่ถังนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่นะคะ โซลีนอยด์หนึ่งตัวนะคะ แบ่งออกเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สี่ ห้าจุดนะคะ ห้าถังนะคะ แบ่งเป็นห้าถังค่ะ แล้วก็ส่วนโซลิโซลีนอยด์วาล์วฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็แบ่งเป็นห้าถังเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าถังเหมือนกันนะคะ แล้วก็ timer นะคะ timer ตัวนี้จะตั้งได้สูงสุดน่าจะ ยี่สิบแปด ครั้งนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็ควบคุมโซลีนอยด์วาล์วตัวนี้นะคะ ส่วน timer ตัวนี้นะคะ ก็ควบคุมโซลีนอยด์วาล์วตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับใครที่เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัตินะคะ ก็ใช้แบบนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวจะอัพคลิปให้ดูนะคะ